วันนี้เราหิวส้มตำมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อส้มตำกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราได้มาแล้วส้มตำเพราะว่าเราหิวมากเลย วันนี้เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ อันนี้คือส้มตำนะคะ อันนี้คือเนื้อย่าง เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ เราได้มาแล้วส้มตำเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ โอ้โหหอมมากเลยค่ะ นี่คือส้มตำนะคะ เราก็ซื้อขนมจีนมาด้วย น่ากินกัน คือขนมจีน อันนี้เป็นเนื้อย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการกินเลยนะคะ โอ้ยหอมมากเลยค่ะ นี่เนื้อย่าง อุ้ย โอเค เขาให้ผักมาด้วยนะคะ นี่เป็นกะหล่ำ กับโหระพา แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วขาดไม่ได้นะคะ นี่เทน้ำจิ้มแจ่ว เจ้านี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลย โอเค เสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ ส้มตำ แซ่บมาก เนื้อย่างนะคะ เจ้านี้อร่อยมาก กินมาหลายปีมากแล้ว ผักของเราก็จะมีนะคะ แตงกวา มะระนะคะ แล้วก็มะเขือ ผักแก้มนะคะกะหล่ำ แล้วก็โหระพานะคะ อันนี้ผักกาดนะคะ แก้มกับส้มตำนะคะ อร่อยจริงๆ มีแตงกวานะ อร่อยมากเลยค่ะเนื้อย่าง วันนี้อยากกินมาก ส้มตำอร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้ เผ็ดพอดี ใครสนใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย